รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า 300 คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง 20 คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ตอนปี 57 นะคะ เพราะว่าไปหาคุณหมอปวดเข่านะคะ
อืม ครับครับ
มันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะ ก็เลยไป
ทั้งสองข้าง
ข้างเดียวข้างขวาค่ะ
เอาเป็นข้างขวาก่อน
ค่ะ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็มาตรวจเช็คดู แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะ
ทานเป็นประจำ
ใช่ค่ะ ไป 2 ครั้ง
ยาที่คุณหมอสั่ง
ใช่ค่ะไป 2ครั้ง
เออ
แล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเข็มมาเกือบ10 ครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดี ก็เลยหยุดได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆ ที่จะทานแล้วทำให้เราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะ พอหลังจากที่เปิดดูแล้ว เปิดหลายรอบค่ะ เราดูเรื่องข้อเข่าอย่างเดียวเลย คือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะ แล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ
อืม โอ้
แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขา ปวดเข่าแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่า หลายคนนะคะที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยเราก็มีบุญที่ว่าไปเปิดเจอพอดีนะคะหลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราเชื่อเลยไม่ใช่
อา
แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะ
ต้องฟังศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยสอบถามจากผู้รู้ด้วย
ไปเปิด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์กับคณะเนี่ย
ต้องทดลอง
ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะพอทานเป็น1สัปดาห์ ไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะ
อืม
แล้วทำไมมันดีขึ้น
ครับ
ปกติยืนทำกับข้าวเนี่ยประมาณสัก10นาทีเข่าตึงค่ะ ก็หลังจากที่1อาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทำกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะ
อืม
พอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะประหยัดเงินค่ะ <laughs> ประหยัดเงินนะคะ
<laughs> คือแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเมื่อก่อนนี่ชอบเต้นฮูลาฮุปนะคะ
อะฮะ
พอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินไปเรื่อยๆมาวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮุปได้เลยค่ะ
ครับ ได้ออกกำลังกายได้
เคยไป ที่อนามัยนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮุปเป็นไหม เราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่ง
อ๋อ อะฮะ
อ้าว พอลงชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้วมีแต่พวกรุ่นๆทั้งนั้นเลยพวกอายุประมาณ60กว่านี่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะ
อืม
ประมาณ10นาที
โอ้โฮ
ก็เยอะนะคะแล้วนานมากผลปรากฏว่า เราก็ได้เข้ารอบ1ใน3ไป
ก็เข้ามาจนถึง1ใน3แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าว10นาทีก็ยืนไม่ไหว
ใช่ค่ะ แย่แล้วค่ะปัจจุบันนี้ดีค่ะดีมาก
ทุกวันนี้ ยังออกกำลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้น
ค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าวหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยเราก็บอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่ด้วยค่ะรองช้ำ
ครับ
มันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้ำก็ไม่มีนะคะ
อ้อ ครับ
นิ้วล็อกก็หายนะคะ
อืม
เป็นหลายเรื่อง <laughs> แล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะบางโอกาสที่เป็นแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดื่มน้ำมังคุดทำให้เราดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ อา นี่เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ
ก็มาม่าเป็นมา2 ปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
หมาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า กลัว ไม่เข็น
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนหน้าที่เราจะ
ทรมานนะ
ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่เราก็นั่งอยู่นั้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยนะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
<laughs> ฮะ ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เฮิร์ตมา
น้อยใจนะ
น้อยใจ
แอบร้องไห้ไหม
ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มาม่า
อาการเจ็บปวดมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่ง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ปีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลอง
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่า
ใช่ใช่
ฮะ
ก็
อยากลองดู
น่าเชื่อถือ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ลองพอลอง4 วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
ลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณต้น ประมาณลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่า ไปเดินตั้ง4 กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่า76
ใช่
เดินไปสัก4 กิโล
7 4 กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปโอเค
ขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หม่าม้าลืมตัวเลย
แต่คะ ลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยแล้วตึง
เมื่อย มันเมื่อยและตึงนะฮะ ก็ได้ลองทานดู
ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
<laughs> ไม่อยากรู้เหรอว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มา แล้วน้องหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บอามาเป็นเบาหวาน
ครับ เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราหมาม่าก็ เอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมาม่ากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ทานได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
บอกได้เลยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้กับคนที่เขา
อ๋อ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
เอาบุญ ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้านะเบาหวาน250
เบาหวาน250น้ำตาลสูง 250
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มทานมา เดือนแรก เหลือ142
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ ขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
ขาก็ไม่บวมด้วย โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โน่ เออ
นี่คุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs>
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆเออสบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึง100
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ปีไหมฮะ
ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสัก80
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
80ก็พอแล้ว
80นี่เหลืออีก4 ปีนะ
โอ้4 ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่ต้องถามลูกหลานดูลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
90นะ90
อ่ะ90อ่ะต่อรอง 90อ่ะ
เอาขาดตัว95แล้วกันนะ อีกนิดนึงนะแถมหน่อย100นะ
อาจารย์โอ้ย100ไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกหลานตะบัน
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อน จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ปี54ดิฉันถูกมอเตอร์ไซค์ชน
ค่ะ
โดยการที่ตัวเองเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทำบุญ ปรากฏว่าพอชนล้มลงไปเนี่ยแขนมันหัก ข้อมือด้านขวาเนี่ยหักม้วนเลย แล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลตามปกติ ทีนี้ผลที่ได้มาก็คือไหล่ติด
อืม
เสร็จก็ไปทำกายภาพบำบัด พอกายภาพบำบัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะมันจะตึงตึงตึงตลอด
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นผลจากการที่เราล้มตอนนั้นนะคะเราก็รักษาด้วยวิธีทางหมอบ้างทางแพทย์แผนไทยบ้างก็ช่วยกัน แต่อาการที่มันตึงไม่หายสักทีคือตรงสะโพกนะคะที่เขาเรียกว่าสลักเพชรเนี่ยคือมันระบมทั้งแถบเลย
อืมค่ะ อืม
ก็มีการทานยาแก้ปวด แล้วก็พบแพทย์บ้างไปทำกายภาพบำบัดบ้าง
ค่ะ
สลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่งปี 55ก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ของดร.พิเชษฐ์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเลย อืม
ถามว่าทานไปเท่าไหร่ดิฉันใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนจากที่สะโพกเนี่ยที่เคยปวดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนหลังก็ไปนวดนวดพอทานไปได้สักสองกระปุกเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
เวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะไม่ต้องกดตรงนี้ละเวลาขึ้นบันไดจะกด แล้วเวลานั่งเนี่ยปกติแล้วไปวัดเนี่ยทุกคนก็จะนั่งชันเขาเรียกอะไรนะนั่งพับเป็ดเนี่ยเอาเข่าเข้ามานะพับเพียบด้วยแล้วก็เอาเข่าเป็นเทพนมอะเทพนมหรือไม่ก็เทพธิดาเงี้ย
ค่ะ ครับพับเพียบพับเพียบใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
มันไม่ปวดน่ะแล้วก็ชอบใจตรงที่ว่าไอ้ตรงสลักเพชรมันไม่ปวดน่ะ
อา
แล้วเดินเหินจะสังเกตได้ว่าดิฉันมาที่ ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมารับประทานทางผลิตภัณฑ์อาจารย์เนี่ย จากคนที่เคยใส่แต่รองเท้าเตี้ยๆเนี่ย
ค่ะปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ต้อง ปัจจุบันดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันใส่ส้นสูงได้ดีใจมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ถ่ายได้เลยนะคะวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมา
<laughs> ต้องบอกว่า ใส่ 3 นิ้วได้แล้ว
ค่ะ
ทุกทีนี่จะใส่ไม่ได้
อืมค่ะ
คือมันก็ตอบโจทย์เราได้ว่ามันดีขึ้นมากเลยอะ
ปัจจุบันนี่คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกคือเห็นได้ชัดเลย
ดีมาก ค่ะคือก็ยังอยากสวยอยู่อะยังอยากใส่ส้นสูงอยู่อะค่ะใช่ใช่
ยังสวยตอนนี้โหค่ะ ถือว่า ดีขึ้นเยอะมากนะคะ
มากๆเลยอะค่ะก็ต้องยอมรับอะค่ะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปวดที่ส้นเท้ามากเลยค่ะตอนจะลุกจากที่นอนนี่จะลำบากมากตอนตื่นนอนเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
ก็ลองทานแต่อาการของส้นเท้าเนี่ย หายไปโดยเราไม่รู้ตัวค่ะพอเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็ปกติอะทีนี้ทุกวันทุกวันทุกทีมันเคยลุกขึ้นลำบากทำไมตอนนี้มันเดินได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ยังมีเจ็บนิดหน่อยนะคะ
อืม
เข่าข้างซ้ายเนี่ยเจ็บเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะขับรถมาก
ค่ะ
เพราะรถนี่ไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้
อืมใช้เป็นเกียร์กระปุกมันต้องมีคลัตช์มันต้องมีเบรกมีต้องคันเร่งอืม
มันเหยียบคลัตช์ใช่ใช่เหยียบคลัตช์ตลอด มันจะเจ็บเจ็บหัวเข่าเนี่ยเจ็บเสียวมากเลย
ค่ะ
ก็พยายามทานตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นบางทีแบบบางวันไม่เจ็บอะ
ค่ะ
บางวันก็เจ็บยังมีอาการอยู่บ้างนิดเล็กน้อยนะคะ
อืม ค่ะ แต่ถือว่า
มัน ดีขึ้น
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วแล้วที่บอกว่าปกติเวลาลุกขึ้นมาแล้วเจ็บ
ใช่ใช่ ลุกขึ้นมาใช่ตอนลุกขึ้นนอนเนี่ยดีมากเลยตอนลุกนอนเนี่ยจากที่เราเคยโอ้โหกว่าจะเดินได้เนี่ยลงจากเตียงนี่ลำบากมาก
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยลุกจากเตียงพอเราลุกขึ้นนั่งแล้วพักหนึ่งก็เดินได้สบาย
เดินได้สบายเลยค่ะ
เดินได้สบายค่ะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
ถือว่า
ของผลิตภัณฑ์อาจารย์นะคะขอบคุณค่ะที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ทำให้คุณภาพชีวิตในวันนี้ของ
ค่ะ
เรานี่ปกติขึ้นจากเดิมซึ่งลำบากมากในการลุกจากเตียงนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สาร 3 ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืช 5 ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสาร 3 ตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสาร 3 ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับ สาร 3 ตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับ เป็นไปมาตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรา มันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก 15 วัน แค่ 7% เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ 7% ตัวที่ 2 เหลือ 65% แล้วก็ตัวที่ 3 เหลือ 50% เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่ 15 จะต้องได้ผล